เลือกหมายยังไงให้ได้ตัว อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้เราตกปลาบ่อแล้วมีโอกาสได้ตัวสูงนะครับนั่นก็คือการเลือกหมาย ก่อนที่จะไปดูว่าเราเลือกหมายยังไงนะครับฝากนะกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมจะผลิตคลิปที่มีประโยชน์ออกมาเรื่อยๆในช่องนะครับ1จุดปล่อยปลาปลาบ่อเหมานะครับเป็นปลาที่ถูกเลี้ยงจากฟาร์มนะครับรถออกนะครับจะไปรับปลาที่ฟาร์มแล้วมาลงปล่อยที่บ่อครับที่ลงปลานะครับด้วยความไม่คุ้นชินของน้ำนะครับและการบาดเจ็บจากการขนย้ายนะครับเขายังไม่ว่ายขยับตำแหน่งออกหากินนะครับยังอยู่ในบริเวณนั้นอีกหลายวันครับ2จุดให้อาหารก่อนการเปิดตกนะครับแน่นอนเจ้าของบ่อจะมีการไลฟ์สดนะครับเพื่อให้ผู้ชมมาดูฝูงปลาเพื่อเป็นการเชิญชวนแขกให้มาตกปลาดังนั้นจำจุดที่เขาโยนอาหารให้ได้ครับ3หมายเด็ดครับหมายเด็ดที่ผมพูดนะครับนั่นก็คือบริเวณมุมบ่อแบบนี้ครับลองนึกภาพตามผมนะครับอาหารที่เลี้ยงปลาและอาหารจากการตกนะครับมันจะลงไปอยู่ที่พื้นบ่อวันเวลาผ่านไปนะครับลมและน้ำเนี่ยจะพัดอาหารเหล่านั้นนะครับมากองรวมกันอยู่ที่มุมบ่อนี่แหละครับมันจึงเป็นแหล่งอาหารครับที่ทำให้ปลาเก๋าค้างบ่อมากองรวมกันอยู่ตรงนี้ครับอย่าลืมนะครับในบ่อก็มี4มุมนะครับซึ่งมันมีคำถามแน่นอนครับนะครับว่าอ้าวแล้วถ้าเราไม่ได้อยู่มุมบ่อจองไม่ทันหรือว่ามีการจับฉลากในการเลือกที่หมายแล้วเราไม่ได้อยู่ตรงมุมครับเราได้กลางบ่อแบบนี้ครับยังไงง่ายมากครับน้าควักฟีโรโมนรวมฝูงตัวที่น้าเคยใช้เนี่ยนะครับจากปกติใส่2ฝาต่อน้ำ500
หลังจาก จึงทำให้ครับ แต่ แล้ว
ml ให้น้าเติมเพิ่มไปครับเป็น4ฝาต่อน้ำ500 ml ครับแล้วนำมาผสมในเหยื่อครับอะมิโนโปรตีนที่อัดแน่นกันอยู่ในขวดนี้นะครับมันจะสร้างหมายของน้าให้อุดมสมบูรณ์เพื่อเป็นการดึงปลานะครับมากองอยู่ตรงหน้าหมายของน้านั่นเองครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วจะผลิตคลิปดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกครับนะครับเหยื่ออร่อยต้องร้อยลี้เหยื่อดีปลาชอบ
อย่าลืม อย่าลืม
ขอขอบคุณเหยื่อตกปลาและอุปกรณ์ตกปลาร้อยลี้เหยื่ออร่อยต้องร้อยลี้เหยื่อดีปลาชอบ